อย่างที่เห็นนะฮะ มีไฟตรงที่กระจังหน้าด้วยนะ อันนี้แบบ สวยมาก แจ่ม ไฟเป็น LED นะฮะ มาลองกดดูอีกครั้ง ตรงนี้มีกล้องหน้าด้วยนะครับ เอาเลยฮะ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ i5 eDrive 40 ของ BMW นะฮะ จะเป็น 20 นิ้วนะครับ ตรงนี้มีตัว 5 เลข 5 เป็นสัญลักษณ์ของรถคันนี้ ก็จะมีโลโก้ แบบนี้ M อยู่ทั้งสองด้านนะครับ ซ้ายและขวา ด้านหลังรถจะมีโลโก้ i5 ตรงนี้ โลโก้ BMW ตรงนี้ แล้วก็ eDrive 40 กระโปรงท้ายเปิดด้วยระบบไฟฟ้า แล้วก็ปิดด้วยไฟฟ้า แบบนี้ ด้วยมือ ลองใหม่ ตรงนี้มีกล้องมองหลังด้วยนะครับ เวลาเราถอยรถ คันนี้มีกล้องรอบคัน ดูแบบ Bird Eye View นะครับ โอเค เรื่องที่ชาร์จไฟ จะอยู่ด้านหลังขวาของรถนะครับ ที่ชาร์จไฟจะมีรูนี้ เพื่อชาร์จแบบชาร์จปลั๊กธรรมดา ชาร์จไฟบ้านหรือไฟกล่อง แต่ถ้าเกิดใช้ไฟฟ้าแรงขึ้นเยอะ จะต้องใช้รูนี้เสียบเข้าไปด้วยนะครับ 2 อัน โอเค มาปิด ตอนนี้เราก็มาดูในรถกันบ้าง รถคันนี้ส่วนใหญ่เป็นระบบแบบทัชสกรีนนะครับ เปิดแอร์เร่งแอร์หรือเปิดปุ่มอะไรก็ตามนะครับ นี่เดี๋ยวจะลองสตาร์ท สตาร์ทละ มันก็ไม่มีเสียงหรอก มีลูกเล่นด้านไฟเนี่ยตรงนี้ ตรงที่ใส่แก้วน้ำข้างประตูทั้งสองข้าง ด้านข้างหลัง เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนไฟกันเดี๋ยว เลือกไฟโดยสารนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนไฟเป็นสี สี อันนี้คือสีฟลามิงโก้นะครับ เดี๋ยวจะเอาสีมะละกอ ก็จะออกแนวส้มๆหน่อย เดี๋ยวลองเอาสีม่วงแล้วกัน มีระบบคือเราเปิดมาเข้ารถมายังไม่ได้สตาร์ท แอร์จะทำงานให้เราเลย เราจะได้เย็นพร้อมที่จะออกเดินทาง นะโอเค ตรงแผงด้านบน โคมไฟจะมีปุ่ม SOS มีกล้องภายในรถนะครับ ต้องเชื่อมต่อกับตัวรถถึงจะใช้งานได้ แล้วก็ไฟเป็นแบบระบบสัมผัสฮะ แบบนี้ เปิดทั้งสองอันเลย ปุ่มตรงกลางเอาไว้เปิดซันรูฟ ม่านด้านหลังอยู่ข้างคนขับนะครับ ตรงนี้ เปิดปิดม่านได้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน ก็หลักๆมันก็เหมือน รถ BMW หลักๆก็จะเหมือนรถ BMW ทั่วไปฮะ ปัดน้ำฝนอยู่ขวา ทางซ้ายมือก็คือ ไฟเลี้ยว ไฟสูง แล้วก็ อันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ข้างขวาก็จะเป็นเกี่ยวกับโทรศัพท์และเสียงเพลง ข้างซ้ายก็จะเป็นแบบโหมด Cruise Control จะมีตรงนี้นะครับ มี paddle อันหนึ่งเป็น boost จะนับประมาณ 10 วิ boost เพื่อเร่งความเร็ว ตอนนี้เรามาอยู่หน้าจอของตัวรถแล้วนะครับ เวลาเราหมุนพวงมาลัยนะฮะ ล้อจะหมุนตามแบบนี้ แบบนี้นะครับ เวลารถวิ่ง ล้อก็จะหมุน จะวิ่งช้าล้อก็จะหมุนช้า รถวิ่งเร็วล้อก็จะหมุนเร็วเหมือนกันนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวอะไรเปิดได้หมด ก็จะมีให้เห็นแบบนี้ หน้าจอเป็นทัชสกรีนแบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยว ดูด้านซ้ายบ้างนะครับ ด้านขวา ไฟเบรกก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเหยียบเบรก ไฟก็จะขึ้นแบบนี้ เดี๋ยวจะลองเปิดไฟสูงดู ไฟสูงก็ติด ตรงคอนโซลชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับ มีที่วาง 2 อัน ที่วางแก้วน้ำ ที่ชาร์จ Type C 2 อัน ปุ่มปรับขึ้นเสียง ลงเสียง เปลี่ยนเพลง ปรับโหมดของการขับขี่ แล้วก็เมนูต่างๆ อันนี้ปุ่ม Home อันนี้ปุ่ม Start Stop นะครับ อันนี้เป็นเกียร์ N R แล้วก็ D กับ B ตัว D ตัวนี้นะครับ ก็คือเหมือนขับรถทั่วไป ปล่อยเบรกรถก็ยังไหลไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดเป็นมาเป็นตัว B เมื่อเราเหยียบคันเร่ง รถก็จะขยับ แต่ถ้าเกิดปล่อยคันเร่ง รถก็จะเบรก อันนี้ก็เป็นปุ่ม park จอด แล้วก็ปุ่มออโต้โฮล เวลารถติดๆ จะได้ไม่เมื่อยขาครับ อันนี้คือเก๊ะที่ใส่ของตรงกลาง กดตรงนี้ดูมีข้างใน อันนี้ที่เสียบที่จุดบุหรี่ หรือกล้องติดรถนะครับ เสียบตรงนี้ก็ได้ เราสามารถเปิด moonroof sunroof ได้นะครับ แต่ไม่สามารถเปิดกระจกเพื่อออกไปได้ ด้านหลังก็มีม่านนะครับ ไฟฟ้า ที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังมีม่านให้นะครับ ทั้งสองฝั่ง แล้วก็ด้านนี้ แล้วก็มีที่ชาร์จ Type C ทั้งสองเบาะแบบนี้นะครับ ตรงนี้ช่องปรับแอร์ระบบสัมผัส อันนี้ลงตัวและลงเท้า อันนี้ลงเท้าอย่างเดียว อันนี้ลงตัว อันนี้ความแรงของลมนะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จให้อีก 2 อันเป็น Type C เหมือนกัน ตอนนี้มีที่ชาร์จทั้งหมด 6 อันนะครับ ในรถ เบาะหลังตรงกลางสามารถเปิดมาเป็นที่ใส่แก้วได้นะครับ แล้วก็เปิดออกมาแบบนี้ เพื่อเอื้อมไปเอาของจากกระโปรงหลังได้ครับ i5 คันนี้ใช้เครื่องเสียงของ Harman Kardon นะครับ อ่านออกถูกไหม มีลำโพงทั้งซ้ายและขวา แล้วก็ลำโพงคู่หน้า เครื่องเสียง Harman Kardon นะครับ เสียงดีมาก ให้ระบบเครื่องเสียงของ Harman Kardon นะครับ มาบอกว่าแจ่มมาก อันนี้ก็ระบบสัมผัสเหมือนกัน เปิดม่านปิดม่าน ปรับกระจกตรงนี้นะครับ คอนโซลนี่สวยมาก ไฟเป็นแบบออกแนวแนวคริสตัลเรามาดูที่เก็บของข้างหลังกันบ้างนะครับ ก็เก็บได้ลึกอยู่นะครับ ลึกมากอยู่ถึงนั่นเลย นี่ที่เก็บของ 2 อัน ข้างช่องซ้ายและขวา แล้วด้านในนี้คือ สายชาร์จ เราปิดด้วยมือก็ได้ หรือเราจะใส่ขาเข้าไปเพื่อให้รถปิดก็ได้ครับ ก็โอเคสรุปอย่างนี้เลยแล้วกัน รถคันนี้ราคา 5 ล้านบาท เป็นรถไฟฟ้าล้วน วิ่ง0ถึง100 ได้ในเวลา 6 วินาที กับเครื่อง 340 แรงม้า 400 นิวตันเมตร ใครชอบก็จัดเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับเยอรมันออโต้บางนาอีกครั้งที่ให้ผมได้มาทดลองขับ แล้วก็ขอบคุณ BMW Thailand ด้วยนะครับ ที่จัดแคมเปญนี้ดีมากๆ ขอให้มีแคมเปญนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราลองระบบบูสต์กันดีกว่า นับ 10 วิ